สาวๆ อิจฉาทั้งประเทศเมื่อก๊อตจิรายุเสียอาการหนักมากหลังเจอสิ่งนี้ แม้จะไม่ใช่คู่รักดาราที่หวานเจี๊ยบ แต่เป็นคู่รักที่หวานสม่ำเสมอไม่มีเปลี่ยนแปลงสำหรับสามีแห่งชาติคนล่าสุดก๊อตจิรายุ จากละครเรื่องกระเช้าสีดาและแฟนนักแสดงสาว โบเบญจวรรณที่ทั้งคู่จับมือโบกลาอาถรรพ์เจ็ดปีไปหมาดๆและเพิ่งฉลองความรักครบรอบ แปด ปี โดยล่าสุดมีโมเมนต์หวานๆให้บรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อน เมื่อโบเฟซไทม์ไปหาแฟนหนุ่มก๊อตจิรายุ เพื่ออวดกล้ามท้องซิกแพคแน่นๆขาวๆเนียนๆแบบเต็มๆตา งานนี้ทำเอาหนุ่มก๊อตถึงกับอึ้งหนักจนเก็บอาการไม่อยู่ รีบหยิบน้ำเปล่ามาดื่มแทบไม่ทัน แล้วรับบทเป็นหนุ่มที่เห็นสาวจนน้ำลายไหลพรากทันที เล่นเอาหลายคนอิจฉาตาร้อนกับความหวานของทั้งคู่ที่แอ๊วกันไปแอ๊วกันมาไม่เกรงใจคนโสดเลยทีเดียว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ